ลุงไม่มีสิทธิ์มาสั่งผมอะ
ก็ต้องมีอะไร กินมนุษย์มันช่างหอมจริงๆ
ดูว่าน่าเป็นคนไม่ดีนะครับพี่ๆครับ ดูทรงแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็น คนเล่นของหรือว่า
มึงบอกกูเป็นคนไม่ดีเหมือนมึงดีตายไหลเวน
ก็ดีกว่าลุงแล้วกันนะครับ
มึงดีตรงไหนมึงบอกมาเลย
ไม่ได้ปากเสียเหมือนลุงครับ
โอ้ทีนี้ก็ยาวทีนี้ก็มองทางยาว
ปากลุงนี่กินหนอนเข้าไปหรือเปล่าครับ
เรื่องกับตากูอีก
แล้วลุงตามผมมาทำไมอ่ะ
คิดจะหนีเหรอ
อะไรอ่ะ
มึงต้องโดนไม้เด็ดกู
เฮ้ยลุงจะทำอะไรอ่ะ
ไม่กูกินซะเดี๋ยวนี้
เฮ้ย ใครวะ
เฮ้ยมึงใคร มึงใคร
เฮ้ยผีป่าเหรอลุง สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอากันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยกลับมาอยู่ในช่องของเสือป่า Channel นะครับพี่ๆครับก็วันนี้เนี่ยน้องน้ำมนต์เนี่ยก็ได้กลับมาอยู่ในช่องของพี่เสือนะครับพี่ๆครับ ก็วันนี้เนี่ยพี่เสือเนี่ยไม่ได้มาด้วยนะครับพี่เสือติดธุระ และ ให้ผมเนี่ยเอา มาถ่ายคลิปนะครับ ในช่องของพี่เสือนะครับ และวันนี้เนี่ยผมมีภารกิจนะครับที่ต้องทำนะครับก็ไปหา พี่ทองดีนะครับพี่ๆครับก็เป็นพี่ทองดีที่พี่เสือรู้จักนะครับพี่เสือก็ได้บอกที่อยู่นะครับให้ผมละ และ ผมจะขึ้นไปหาพี่ทองดีนะครับ ก็ จะเจอหรือไม่เจอก็ไปรับชมพร้อมๆกันนะครับพี่ๆครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรารีบเดินทางขึ้นไปกันเลยนะครับไป โอเคครับพี่ๆครับ ตอนนี้เนี่ยผมเดินมา ถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ก็ ยังไม่ถึงเป้าหมายนะครับ ขึ้นเขาเหนื่อยมาก และตอนนี้เนี่ยผมยัง ไม่เจอพี่ทองดีนะครับ และวันนี้ผม มาคนเดียวนะครับ พี่เสือไม่ว่างมานะครับผมก็เลย อาสามานะครับ เสียงอะไรอะ พี่ๆได้ยินเสียงอะไรไหมครับ รกมากพี่ๆครับตอนผมขึ้นมา เสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับพี่ๆครับ <sighs> เหงื่อผมแตกแตนหมดเลยพี่ๆครับ เหมือนผมจะโดนหนามเกี่ยว เป็นรอยหมดเลย เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ พี่ๆได้ยินเสียงอะไรไหมครับเมื่อกี้ เมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรร้องด้วย เฮ้ย เสียงมันมาจากข้างหน้า
สุดยอดมีคนเข้ามาเลย
เฮ้ย ใครอ่ะ
มึงเข้ามาทำไมที่นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนแล้ว
อะไรอ่ะ ลุงเป็นใครครับเนี่ย
ต้องถามมึงนี่มันใกล้มืดแล้วมาทำอะไรที่นี่
เออ พอดีว่าผมมาทำธุระแถวๆเนี้ยครับ ลุงมาทำอะไรที่นี่ครับ
ตัวเท่ามด มีธุระเป็นหน่วยหรือวะมึง
นี่ครับ
ธุระที่มึงว่ามันคืออะไร
บอกไม่ได้ครับ
บอกไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวมันไม่ส่วนตัว
นั้นคุยกันอีกยาวเลย
อ๋อครับ
ไม่ต้องกลัว
แล้วนี่ลุงมาจากที่ไหนครับเนี่ย
มันก็ไม่ใช่เรื่องของมึงอีก
โอเคครับ
ที่มึงบอกกูไง
ครับครับครับ ครับไม่ใช่เรื่องของผม งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนนะครับ
คิดว่ามึงจะผ่านไปได้ง่ายๆเหรอ มึงมาที่นี่แล้ว ก็เหมือนมึงมาเอาร่างกายมาถวายกู
นี่เป็นคนไม่ดีหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ใช่กิจของมึงที่จะมาถามกูไปเรื่อย
เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนครับผมเดี๋ยวมันเสียเวลาไปมากกว่านี้
เฮ้ ย เฮ้ย ไม่ให้ไป
อะไรครับไม่ให้ไปได้ไงอ่ะ
กูไม่ให้มึงไป
ลุงไม่มีสิทธิ์มาสั่งผมอ่ะ
มันต้องมีอะไรจริง กินมนุษย์มันช่างหอมจริงๆ
ดูว่าน่าเป็นคนไม่ดีนะครับพี่ๆครับ ดูทรงแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็น คนเล่นของหรือว่า
มึงบอกกูเป็นคนไม่ดีหรือมึงดีตายไหลเวน
ก็ดีกว่าลุงแล้วกันนะครับ
มึงดีตรงไหนมึงลองบอกมาดิ
ไม่ได้ปากเสียเหมือนลุงครับ
โอ้โหแต่ย ยาวที่มึงก็มองของทางหน่อยดอก
ปากลุงนี่กินหนอนเข้าไปหรือเปล่าครับ
เรื่องกับตากูอีก
แล้วลุงตามผมมาทำไมอ่ะ
คิดจะหนีเหรอ
อะไรอ่ะ
มึงต้องโดนไม้เด็ดกู
เฮ้ยลุงจะทำอะไรอ่ะ
ไม่กูกินซะเดี๋ยวนี้
เฮ้ย ใครวะ
ไอ้มึงใคร มึงใคร
เฮ้ยผีป่าเหรอลุง
ไอ้หนูถอยมา ถอยมาหลังข้าดิ
ผีป่าเหรอ
มึงจะทำอะไรเด็กวะ ไอ้ผีป่า
มึงเป็นใครวะ
เอ็งคิดว่าเอ็งอยู่ที่นี่มานาน เอ็งจะทำตามใจเอ็งได้หรอวะ
ไอเด็กคนนี้มัน
เอ็งเห็นไหมนี่มันเด็ก
กูต้องสั่งสอนมัน
เด็กขนาดนี้เอ็งยังไม่เว้นเลยหรือ
กูต้องสั่งสอนมันให้รู้แล้วรู้
ทำไมเสียงมันดูคุ้นๆอย่างเนี้ยพี่ๆครับ
มันตัวเร็วมาก ไอ้เจ๊การคุยของมันกูไม่ให้ผ่าน
พี่คนนี้
ระวังตัวหน่อยหนู
ครับ
ไอ้พวกผีป่าพวกนี้เนี่ย จิตใจมันดำมาก
เฮ้ยมีด
มีอะไร
เฮ้ยแล้วก็แซ่
มันก็ใส่มา พร้อมบวก
ลุงระวังนะ
ข้าจะบอกเองว่า ถ้าวันนี้เองไม่อยากจะตายหรือไม่อยากกลับสู่ นรกอเวจีแล้วก็รีบใส่หัวเองไป
นรกกูไปมาเบื่อแล้ว ไม่กลัวนรก ฮ่าฮ่าฮ่า
ข้าไม่อยากจะทำพวกผีป่าไม่มีฤทธิ์อะไรหรอกนะ ทำไปก็จะหาว่า ข้ารังแก แต่นี่มันไม่ได้หรอกข้าต้องมายุ่งน้อยเรื่องนี้เนี่ย
มีไม้เด็ดอะไรก็ดึงออกมาไม่สน ไม่กลัว
อย่าปากดีไปเลยหน่อยนะ
ผีป่าเนี่ย รีบใส่หัวเจ้าไป เจ้าผีป่า
กูไม่ไปเลยมึงจะทำกูวะ
พี่ระวังนะ
เอาอะไรมาเล่นเนี่ยไร้สาระมาก
อย่าปากดีไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้
พี่เหมือน
โอ้
มันจะกลัวเลยนะ
นี่มันไม่ดีกว่าที่คิดเว้ย นี่กูไม่ได้เตรียมอะไรมามากมาย กูเตรียมมาซะเยอะเลยนะ เล่นเหี้ยของมึง
พี่เหมือน พี่เขากำลังจะทำอะไรไอ้ผีป่านั้นครับ
กลัวแล้ว
ผีป่าอย่างพวกเจ้าเนี่ย
พอแล้ว
มันสร้างแต่เวรแต่กรรม ข้าควรจะเก็บเจ้าไว้ดีหรือไม่
ข้าขอโทษ ข้าไม่ทำแล้ว
พี่อย่าปล่อยมันไว้เลยครับ
รีบไสหัวเจ้าไป แล้วอย่ากลับมาให้ข้าเห็นอีก
เหมือนมันยังไม่เข็ดนะ
เป็นยังไงบ้างไอ้หนู
ผมไม่เป็นไรครับ
เออ เข้ามาป่าคนเดียวแบบนี้ มันอันตรายนะรู้หรือเปล่า
ครับ
และนี่เอ็งจะไปไหนกัน
ผมจะไปหาพี่ทองดีครับ
เอ็งไม่รู้จักชื่อนั้นมาได้อย่างไร
ผมเป็นน้องพี่เสือครับ
เสือเหรอ
ครับ แล้วพี่รู้จักพี่ทองดีไหมครับ
ข้านี่แหละทองดี
ใช่เหรอครับ อุ้ย
เออสิ แล้วนี่เอ็งจะไปไหนนะ
ถือว่าผมจะขึ้นมาหาพี่นั่นแหละครับ แต่ว่ามาเจออีผีป่านี่ครับ
เออข้าได้ยินเสียงมันสักพักแล้ว
ครับ
เสียงเอะอะโวยวายอะไรกันข้าก็เลยรีบลงมาดู
ครับ เหมือนมันยังไม่ไปนะพี่
นี่เจ้าไม่เข็ดหรือไงเจ้าผีป่าข้าบอกให้เจ้าไสหัวไปยังไงเล่า เออนี่ เอ็งเป็นอะไรหรือเปล่า
ผมไม่เป็นไรครับ แต่ว่า ผม เหมือนจะเจออะไรไอ้ผีนั่นบางอย่างครับ ตอนที่ผมเผชิญหน้ามันเมื่อกี้
เอ็งทำอะไรมันไม่ได้หรอก มันเป็นผี มันไม่ใช่มนุษย์
ครับ
ไม่ว่าจะยุทโธปกรณ์ใดก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้ทั้งนั้นละ
อืม
ดีนะที่ข้ามาเจอเจ้าก่อน
ครับ ขอบคุณมากครับ
ไม่งั้น เจ้าคงโดนมันจับกินเป็นแน่
ใช่ครับ
เสือกันนะ ท่านเสือเนี่ย ให้น้องนุ่งมาในป่าคนเดียวแบบนี้ ไม่เอาของดีไปให้น้องเลย
ผมไม่มีของดีอะไรเลยครับพี่
เอ้ย ระหว่างทางเอ็งจะกลับเนี่ย เอ็งจงพกสิ่งนี้ติดตัวกลับไป
คืออะไรครับ
มันคือบ่วงอาคมที่ข้านั้นปลุกเสกขึ้นมา
บ่วงอาคม
มันสามารถกันพวกผีป่าได้ เจ้ารับมันไว้เถิด
โอ้ ขอบพระคุณมากครับ พี่ทองดี
เออนี่เจ้ามีเรื่องอะไร จะคุยหรือเปล่าหรืออยากจะบอกข้ามีเรื่องอะไรอ่ะ
เออผม ได้ข่าวว่าพี่ทองดี มีลูกบุญธรรมด้วยใช่ไหมครับ
เออมันเป็นลูกข้านะ
อ๋อลูกแท้ๆเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ๋อ ผมยังไม่เคยเห็นหน้าดิแต่ว่า ถ้าวันนี้เห็นไม่เห็นไม่เป็นไรครับ แต่ว่าผมแค่อยากเห็นแบบตัวจริงๆ เพราะผมเห็นแต่ในคลิป
เอ
ผมก็อยากทำความรู้จักไว้ครับ
อ เออ
ไม่เป็นไรครับวันนี้ไม่เห็นไม่เป็นไรเดี๋ยววันหน้าผมขึ้นมาหาพี่เดี๋ยวผม จะบอกล่วงหน้าครับ ผมจะมาหาพี่ตอนไหน เพราะว่าผมขึ้นมามันก็เย็นมากแล้วครับ
เออ ทีหลังเนี่ย ถ้าจะมาช่วงเย็นๆแบบนี้ ก็ให้พาพี่เสือเขามาด้วยนะ
ครับพอดีว่าพี่เสือติดธุระครับ
เออ
ครับ
ช่วงเย็นอย่างนี้มันเป็นช่วงเวลาออกหากินของไอ้พวกผีป่าพวกสัมภเวสีนะ
ครับ ผมต้องขอบคุณพี่ทองดีมากครับที่มาออกมาช่วยผม
เออ
ถ้าไม่มีพี่ทองดีผมก็ไม่รู้ว่าจะ ปราบไอ้ผีป่านี้ได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้หรอกมั้งเพราะมันเป็นผีผมไม่มีของดีอะไร
เออนั่นละ เอาเป็นว่า ถ้าเจ้าไม่มีเรื่องอะไรแล้ว เจ้าก็กลับเถิด มันอันตรายหรือเจ้าจะค้างกับข้าที่นี่
เออผมว่า ถ้ากลับมันก็ใช้เวลาเดินทางไกลมากครับ เออ
เออแล้วพี่เสือเขาจะไม่เป็นห่วงเจ้าหรือ
ไม่เป็นไรครับเพราะว่า วันนี้เนี่ยเขาเนี่ย อาจจะไม่อยู่บ้านครับ ผมก็ ถ้าเดินทางกลับตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะเจออะไรบ้างเพราะว่าผมก็ไม่มีอะไรเลย
ท่านก็ คืนนี้ เจ้าพักกับข้าก็ได้เจ้าหนู
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวข้าลงมาส่งเจ้าหน้าปากทาง
ได้ครับ
เออ
พี่ทองดีได้ข่าวว่า มี เลี้ยงใครไว้คนหนึ่งนะครับ ไอ้หนุ่มๆอะครับ
อ๋อเจ้าคุยศนะสิ
ไอ้ครูยศตอนนี้มันยังอยู่ที่ถ้ำไหมครับ
เออก็อยู่ในถ้ำนั่นละ
อ๋อ
นั่นคุยศมันเหงาพอดีช่วงนี้เอ็งขึ้นไปมันจะได้มีเพื่อนคุย
ครับ ได้ข่าวมันมาเยอะมากครับไอ้ยศเนี่ย
เออ
ก็อยากเผชิญหน้ามันสักรอบนึง อยากเจอหน้ามันครับ
เออ ไอ้เจ้าหนูยศเนี่ย มันก็ นิสัยมันก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะ
ใช่ไหมครับ
เออ แต่ว่า มันยังติด เล่นกับท่านเสืออยู่นะ
ใช่ครับไอ อี ยศครับ
แต่ว่า เจ้ายศมันก็ดีนะมันก็แค่เล่นนะ
ครับ
เอางั้นเราเดินทางกันดีกว่า
ครับ พี่ทองดีนำเลยครับพี่
อ้าว
ก็พี่ทองดีเนี่ยให้ห่วงอาคมผมมานะครับพี่ครับ ที่พี่ทองดีเขาเนี่ยปลุกเสกนะครับ นี่ ได้ บอกแล้วครับพี่ครับ ถ้าผมมาผมอาจจะได้ของดีครับ <laughs> ผมได้ เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยผมจะค้างคืนที่นี่กับพี่ทองดีนะครับพี่ๆครับ
เอ้ยไม่เนี่ย ทางก็ช่างรกยิ่งนักนะเนี่ย
ใช่ครับพี่ทางรกมาก
ระวังระวังด้วยล่ะ
ครับ
ป่าแถบนี้เนี่ยสัตว์ป่ามีพิษมันเยอะ
ครับพี่ อีกไกลไหมครับพี่
เห็นว่าคืนนี้เนี่ย เราคงจะขึ้นไปไม่น่าทันเวลาหรอกมั้ง
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้
นี่ก็จะมืดค่ำแล้ว
อืม
นี่ถ้าข้าไม่ได้ยินเสียงแล้วก็ ข้าคงไม่ลงมาหรอก
ครับ
เพราะว่ามันไกล
อืม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวข้าเนี่ย จะพา หนู ไปพัก ถ้ำสำรองของข้าก่อนนะ
โอ้ได้ครับพี่ทองดีครับ ถ้าพักกับพี่ทองดีผม
นี่หนูมาคนเดียววันนี้ไม่ได้พกอะไรมาบ้างไหมเนี่ย
พักที่ไหนก็ได้ ไม่ได้พกเลยครับ แล้ว
แล้วกินอะไรมาหรือยัง
ยังเลยครับเพราะว่าผม คิดว่า มันขึ้นไปแบบว่าใช้เวลาไม่นานแต่พอถึงแล้วเนี่ยมันใช้เวลานานมากครับ ผมก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรเลย
ถ้าเจ้าขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่มืดแล้วก็ เจ้าขึ้นมาถึงก็น่าจะมืดพอดี
ใช่ครับเพราะมันใช้เวลาไกลมาก ตอนนี้ยังไม่ถึงถ้ำเลยนะพี่ทองดีนะ
แต่เจ้าดันปิดไอ้ผีป่าเมื่อกี้น่ะสิ
ใช่ครับทำให้เสียเวลาเยอะมากเลย
แล้วเจ้าถืออะไรมาน่ะเหมือนพี่เสือเลย เหมือนพี่ของเจ้าน่ะ
เออ มันเป็น กล้องครับ
ข้าไม่รู้หรอก
ค่ะแต่มันก็ไม่ได้มันไม่ได้ทำให้แบบว่าเดือดร้อนอะไรครับ ครับ อันนี้พี่ทองดีจะพาผมไปพักที่ถ้ำสำรองของท่านก่อนนะครับพี่ๆครับ พี่ทองดีมีเปลไหมครับพี่
ถ้ำสำรองข้ามีอยู่ลูกหนึ่งนะ
อ๋อครับ
เราจะเดินทางกันละ
ครับพี่ โอเคครับพี่ๆครับ ก็สำหรับ คลิปวิดีโอนี้เนี่ย เดี๋ยวผมและพี่ทองดีเนี่ยจะ เดินทางไปที่ถ้ำสำรองก่อนนะครับเดี๋ยวเราไว้ไปเจอกันที่ถ้ำสำรอง ใน EP 2นะครับพี่ๆครับ EP นี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ